สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็เอาชุดเดรสมาแนะนำหลังจากที่เมื่อวานเราลงไปแล้วปรากฏว่า ขายหมด เพราะว่ามันมีน้อยนั่นเองนะคะ คราวนี้ก็เลยมาเอามาลงเพิ่มเติม แต่ว่ารอบนี้นะคะจะเป็นแบบแขนกุดนะคะ ซึ่งเสื้อแขนกุดเนี่ย มันจะมีแขนสั้นด้วยนะคะ แขนสั้นเนี่ย ก็จะเป็นแบบที่อยู่ข้างหลังน้องอันดานะคะ ตัวนี้เป็นแขนสั้นแต่ว่าจะมีโทนครามแบบนี้ค่ะ สีครามแบบนี้ ส่วนเป็นสีสียังไม่มีนะคะ ส่วนแขน แบบนี้นะคะ ส่วนแขนกุดนะคะ แขนกุดก็จะเป็นมีสีสันแล้วก็มีสีครามนะคะ เป็นคอปาดความยาวก็1นิ้วเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ แก้ไขนิดนึง อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ลูก ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ ความยาวก็1เมตรนะคะ ส่วนรอบอกแก้ไขนิดนึงจากที่บอกว่าเป็น 48 เนี่ย จริงๆเมื่อวานแม่ค้าไม่ได้วัด แต่ว่าเขาบอก 48 พอมาวัดเอาเองจริงอ่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นแขนสั้นเนี่ย รอบอกประมาณ 46 เต็มที่นะคะ ใครที่อกเล็กกว่านี้หรือว่าอก 46 ใส่ได้ ส่วนตัวนี้แขนกุดเนี่ยอก 44 นะคะ คือ free size แหละ แต่ว่าสูงสุดที่ 44 วงแขนก็ประมาณ 22 นิ้วนะคะ ใส่สบายๆเลย เป็นทรง A สะโพกนี่ไม่ต้องกังวลใส่ได้อะน้องอยากพูดว่าอะไรคะ สวยไหมคะ ผ้านิ่มไหมลองจับผ้าให้ดูซิ ผ้านิ่มเนาะ ผ้านิ่มพริ้วทิ้งตัวนะคะ ถามว่าสีตกไหมต้องบอกว่าสีตกนะคะ ต้องแนะนำว่าแยกซักทุกครั้งเลยนะคะ แต่แนะนำอย่างนี้ว่าเราสามารถแช่น้ำเกลือได้นะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมง แช่สัก 2-3 กำมือ ครั้งต่อๆไปก็สีจะไม่ตกแต่ถ้าให้ชัวร์ก็คือเวลาซักก็แยกซักดีกว่านะคะ ถึงคนที่เขาทำเนี่ยเขาบอกว่าน้ำ2น้ำ3สีมันไม่ตกแต่ก็แนะนำว่า แยกซักดีกว่านะคะ โอเคนะคะ ราคาคู่ละ 500 เก็บปลายทาง 530 ถ้าสนใจทักมาได้ดูภาพสไลด์ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่โอเคในคลิปนี้ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีของมาเพิ่มนะคะโอเคบ๊ายบายแล้ว Love you ด้วยนะคะบ๊ายบาย ดูภาพสไลด์ได้เลยจ้า